มันมันกัดแม่มันกัด จนว่าได้เอาแขวออกหมดแล้วนี่ เนี่ยแน่จะกัดไก่น้อยเท่าละบาท
โอ้ได้ร้อยตัวนี่
อืม
ว่าเองว่านี่
ขอบคุณเด้ออีแม่พูด ให้รางวัลผู้ใดให้ค่าหัวอาหารเพิ่น บ่ โอ้ยก็บ่ได้บ่บ่ได้แล้วบ่ทันตัดลิ้นเนาะ ฮะ มันคือคนมันยืนสองขาก็ได้คือเฮานี่ล่ะ สุสุเทียกะซี่ขาน่ะไปมันไปหาคนหู นั่น
โบ้ได้บ่หัวหน้า
ผู้ใดคือบ่เอาแนวมาใส่มัดปากมันไว้ในเรื่อง
หัวหน้าเราเว้าได้บ่
เว้าได้บ่
เทไหม
ได้เยอะ
เนาะ ได้อยู่
โอ้ยจะย่านกัดจะย่านกัดลูกเรื่องไปว่ากัน
เดี๋ยวนี้จะกี่กี่ปีแล้วคะ
จักปีแล้วครับ
ร้อยห้าสิบ
สามสิบสามสิบแม่งนี่เด้อ
เอาใส่ถุงไว้ก็ถูกเด้อ
โอ้ย ตัวทำจนฟ้อนนี่สิมาสามสิบแม่งกันเด้อ แต่กูใหญ่ปะนี่กูก็สิบแปดนึง เนาะ
เอาไปมาที่ก่อน
อ่าอย่ากัดแม่เด้อ อยู่น้ำก้นเด้อ มีผู้สาวไปครับ
บ่
อยากได้บ่ครับ
อยากได้อยู่
มันอยากได้อยากได้คนแบบไหนเนาะ
สูง
สูง มานี่มานี่ละ โอ้นี่นี่มานี่มา มึงได้กูแล้วบัด ไปยืนทางนี้ละมา เออยืนอยู่นี่ละ เอาให้ข้าวหัวอาหารอีกแล้ว บ่ผู้นั้นจงไว้พอมัน
ย่านกัดจังนี่กัดจังนี่โบ้โบ้อยู่ง่ายว่าให้โบ้อยู่
นี่ละ มีแฟนเราไป มีไป มีสอง
สำหรับเฮา
บอกคืออยากได้อีกนะบอก
อายุยืนนี่น้อง
เลี้ยงหัวอาหาร
เลี้ยงหัวอาหาร ต้มแต่ผักหอมให้มันก็กิน
ย่านทางย่านน้องเมียบ่มานํบ่
น้องเมียบ่ได้มาครับ ท่านสอทอนี่จอบเพิ่งแต่น้องเมีย จอบเบิ่งซุมือ เอาบ่มักบ่สเปค มักอยู่ นี่แล้วมาใกล้ๆมากูสิสู้ขวัญให้ด้วยนี่ละ เอาให้เขาเอากันมันได้บุญ
โอ้พ่อเอาว่าได้เราค่อยกิน
ฮะ โอ้ยลองเบิ่งเสร็จแล้ว มันบ่เอามานั่งซื่อๆแม่นหยังละ บ่เคยเห็นติ บ่เคยเห็นคนรอคือสายัณห์บ่
เด่นเด่น โอดเอา
บุ้ยมาได้เงินหลายแท้ ฮะ หยังก็ลูก ไว้เดี๋ยวอุ้มไปไกลแล้วพอเอ้ย กัดไก่กัดเป็ดเพิ่นยากกว่าอีก เสียละ เสียละเจ้าของมันมาเอาแม่ สิปล่อยมาหาที่แตกหยังมันที่กัดคน <laughs> นั่น เอา ยักหยังเป็นหยังเอาโลดมานี่เนาะ ยัก อ๋อเพิ่นอยากอยู่ใกล้เพิ่นบ่เคยเห็น เออ นั่นมาแล้วนั่น ระวังเด้ออย่าลงจากเก้าอี้เด้อหมามาเด้อเด้อ
พอพวกเป็นน้องครับน้องแพงไงเด้อ
เออหมอลำหมอลำ เคยไปลำน้ำกันอยู่ เท่านี้เราไปลัดเอาผู้สาวไว้
มาลงมาแม่ท่านลูกหลานลงมาให้เพิ่นลง
เดี๋ยวมันลงมาได้ดอกหมามาแล้วหาหมาคาบแล่นเข้าป่า เอาไทยเอาไทยอีหลาไทย สาธุมันได้กันนะแม่ อุ้ย มาผู้สาวหลายแต่ห้ามบ่ให้มาน้ำอีกเหรอ แค่มันเนาะเนาะอาจารย์เนาะ เอา คิดฮอดพ่อแม่เอาเพลงซาซะก่อนก็เจ้าให้เขาเจ้านั่งซะก่อน
หมดน้ำไปใส่ว่า
ไล่ไปหันละ
กันมาคือกันครับแค่
เดี๋ยวปะนั้นจังก้อนเทียเดียวเงาๆ แม่